สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับนะสำหรับวันนี้ก็มีพระเครื่องนะฮะเป็นรุ่นเจริญดีนะครับแล้วก็เหรียญชนะจนเป็นสัมมนาคุณมาแบ่งปันพี่น้องนะครับสำหรับนี้ก็มีมาไม่มากครับน่าจะเป็นชุดสุดท้ายนะฮะสำหรับราคาเบาๆราคาพิเศษแบบนี้นะครับนะผมไปเอามาเมื่อตอนเที่ยงนี้ฮะหมดเกลี้ยงครับหมดบ้านเขาแล้วครับนะบอกเลยครับวันนี้นะยังซีนเดิมอยู่เลยพี่นะเขาหมดจริงๆแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากได้ราคาเบานะครับมา EP นี้เลยครับแต่เป็นพระที่ออกไปแล้วนะครับเป็นพระรุ่นเก่านะครับออกไปแล้วนะครับนะวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องอีกเช่นเคยนะฮะหากสนใจรายการไหนนะพี่ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมนะขออนุญาตนะครับมาเปิดให้พี่น้องได้รับชมเลยกันนะครับถือว่าใครไวใครได้นะครับสำหรับ EP พิเศษแบบนี้นะครับนะจัดให้แบบหวานๆกันเลยทีเดียวครับนะครับเดี๋ยวเรามารายการที่หนึ่งเลยพี่นะกล้องอาจจะออกนะครับปรับโทนสีช้านิดนึงพี่นะก็มือจะออกม่วงๆนะพี่นี่ฮะ มือจะออกม่วงจะโฟกัสช้านิดนึงนะครับนี่ฮะเดี๋ยวมาดูกันพี่นะครับ เนี่ยฮะแต่โฟกัสจะปรับช้านิดนึงนะพี่นะ นี่ฮะมาฮะ รายการที่หนึ่งเปิดออกมาครับพี่ เลขโค้ดเบอร์78ครับโอ้โหลงยาแดงแรงฤทธิ์พี่ลงยาแดงแรงฤทธิ์ครับนะฮะ ผมจะพยายามเอามืออยู่ในไลฟ์ให้มากที่สุดนะพี่นะเพื่อไม่ปรับภาพนะครับ ถ้าไม่รู้กล้องเป็นอะไรพี่เวลาโดนกล่องส้มปุ๊บแล้วภาพจะมืดแล้วนะฮะ นี่ฮะ รายการนี้ครับ200 บาทเฮ้ย180 บาทนะครับหนึ่งองค์นี้ฮะ180 บาทพี่รายการที่หนึ่งนะครับ นะฮะได้มาเบาก็แบ่งปันพี่น้องก็เบานะครับ
แมวน้อยนะคะแมวน้อยถ้าอยู่บอกอยู่นะคะแมวน้อยมา
<coughs> มาลุยกันต่อพี่รายการที่สองนะฮะ
ติดตามห้องมาเลยครับ ขอคนลงโกอีก7ท่าน
180 บาทพี่โอ้โหรวมส่งนะฮะเหลือองค์ละ110 120 บาทเองเนี่ย <laughs> มาฮะรายการที่สองครับเปิดออกมาพี่ เอาละมาลุ้นกันพี่ มาลุ้นกันดีกว่านะครับใครไวใครได้นะครับใครไวใครได้ เปิดออกมาครับพลาบ รายการนี้เป็นเนื้ออาปาก้าเลขโค้ดเบอร์56โอ้โห หน้าเพ้นตอกโค้ด9รอบตอกเจริญพรนะครับกอกเจริญพรพี่รายการนี้นะครับ280 บาทพี่ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ250แล้วกันพี่เอาไป250 บาทครับนะใครไวใครได้ครับพี่นะครับใครไวใครได้250 บาทครับรายการที่2นะครับเอาละ ขอให้โชคดีนะครับใครไวใครได้ครับพี่นะฮะ250 บาทเท่านั้นนะฮะ ต่อมาฮะรายการที่3นะฮะถ้ามือออกหน้าจอปุ๊บเอาแล้วเหลืองเนี่ย นะมา ฮะรายการที่3โอ้โห รายการที่3นะโอ้โหรายการที่3เปิดออกมาพี่ยังเด็ด รายการนี้พี่โอ้โห เลขของเบอร์70เนื้อไทเทเนียมนี่ครับ ไทเทเนียมเนี่ยหน้ากากทองเหลืองเพ้นเงินด้วยพี่ ชุบเงินหรือเพ้นเงินนี่โอ้โห สุดจัด รายการนี้สุดจัดครับพี่โอ้โห สวยงาม นะฮะ220 บาทครับพี่รายการที่3โอ้โห ราคาหวานๆอย่างนี้พี่นะครับใครไวใครได้นะพี่ นะครับ EP เย็นนี้นะครับห้ามพลาดนะฮะห้ามพลาดเลยนะฮะมีเพื่อนแชร์เพื่อนได้เลยนะพี่นะฮะการตีพระเทครับ โอ้โหรายการนี้ฮะ รายการนี้ครับพี่ โอ้โห เดี๋ยวผมแกะแป๊บนึง รายการนี้เนี่ยฮะ เลขค้นเบอร์45เนื้อชุบทองครับหน้ากากนวะโลหะครับโอ้โห เนื้อชุบทองหน้ากากนวะนะฮะสวยๆอย่างนี้พี่ นะครับรายการนี้น้องขอไปนะครับ220 บาทนะครับ220 บาทพอพี่ชายนะครับรายการที่4นะฮะ ต่อมารายการที่5ครับ <coughs> รายการที่5พี่ลุยกันต่อ โอ้โห รายการที่5ทิชชู่อย่างเงี้ย รายการที่5เป็นทิชชู่อย่างเงี้ย นะครับรายการที่5เดี๋ยวผมมาตัดให้ รายการที่5เนี่ยขออนุญาตเปิดฮะ รายการที่5เลขค้นเบอร์56โอ้โห ลงยาดำพี่ ลงยาดำฝั่งตะกรุดสามกษัตริย์โอ้โหพี่ รายการนี้เก่งคลาสสิก นะฮะรายการนี้เก่งคลาสสิกครับพี่ โอ้โหไม่ได้หาง่ายนะครับรายการนี้ไม่ได้หาง่ายนะครับ นี่ฮะ โอ้โห
ที่เข้ามาแล้วนะคะฝากกดติดตาม
สวยจัด
ห้องนะคะ
นี่ฮะรายการนี้เอาไป250ไอ้220รายการ220 บาทรายการพี่รายการที่5นะครับ ต่อมารายการที่6ครับนะฮะรายการที่6ครับพี่ นี่ครับเดือดทุกองค์สวยทุกองค์นะครับราคาแบ่งปันทุกองค์ฮะใครไวถือว่าได้เลยนะครับรายการนี้นะครับเปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดง เลขค้นเบอร์หมายเลข2ตัวเดียวฮะ เนื้อทองแดงหมายเลข2ตัวเดียวพี่มาโหดเลย นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันนะครับผมเก็บกล่องก่อนนะครับมาชมด้านหน้าความสวยด้านหน้ากันนะฮะ ด้านหน้าความสวยโอ้โห ลงยาแดงหน้ากากแบ็คโรเดียมลายทองหรือหน้ากาก2กษัตริย์ครับรายการนี้เอาไปพี่220 บาทนะครับ220 บาทจับคู่นะครับเหลือแค่400นะครับ นะจับคู่เหลือแค่400นะครับ นี่ฮะมากันต่อหรือต่อพี่ชายรายการที่7
คอยข้างทำนะคะยูเซอร์
รายการที่7เปิดมาครับ รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนเลขค้นเบอร์34นี่ฮะ รายการนี้เอาไป180 บาท นะฮะ180 บาทถ้าองค์ไหน180 บาทนะครับเอาคู่ไปเลยคู่ละ300 บาทนะครับเอาไปเลยเอาคู่ไปเลยครับตอนนี้ก็มีองค์ที่1นะครับกับองค์ที่7นะครับที่คู่กันได้นะครับองค์180 บาทยกคู่300 บาท นะครับเบาๆนะครับต่อมาฮะองค์ที่8ครับ โอ้โห องค์ที่8เป็น2กษัตริย์นะฮะ2กษัตริย์ลายเสือโคร่งนะครับเลขค้นเบอร์74เลขค้นเบอร์74พี่รายการนี้220นะครับรายการนี้220 บาทครับ2กษัตริย์นะครับ ต่อมารายการที่9ฮะ รายการที่9เปิดมาพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาเหลือง เลขค้นเบอร์61นะครับเลขค้นเบอร์61พี่ นะฮะอัลปาก้าลงยาเหลืองนะครับ รายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับ220 บาทนะครับ220 บาทพี่รายการที่9นะครับ ต่อมาฮะรายการที่10ครับ โอ้โหรายการที่10ดัดทิชชู่อีกแล้วพี่ รายการที่10ดัดทิชชู่อีกแล้วฮะ รายการที่10หมายเลข1ตัวเดียวหลักเดียวโอ้โห หน้ากากเพ้นเสมือนจริงฮะ หมายเลข1ตัวเดียวหลักเดียวนี่ครับหน้ากากเพ้นเสมือนจริงเจริญดีหลวงปู่จื่อนี่ครับรายการนี้เอาไปพี่250 บาท นี่ครับรายการนี้เอาไปพี่250 บาทครับพี่รายการที่ นะฮะรายการที่10นะครับ ต่อมาฮะรายการที่11ครับโอ้โห เดือดกันฮะเดือดกันแล้วนะครับ ขอโทษนะพี่คนโทรมาครับผมนึกว่าอัดอยู่นะครับรายการที่เปิดเมื่อกี้ครับรายการนี้เนื้อทองแดงหล่อครับนะครับทองแดงหล่อเอาไป200 บาทนะครับและก็รายการนี้เปิดต่อมาพี่รายการที่12เอาไป220 บาทครับเป็นอุดโครสนะฮะแล้วก็ตอกโค้ดรวมด้วยครับนะเนื้อปอกลูกปืนเลขคนเบอร์31พี่รายการที่12นะครับ ต่อมาการที่13ครับขอโทษทีคนโทรมาผมนึกว่าอัดอยู่นะ รายการที่13เปิดมาพี่โอ้โห รายการนี้เพ้นเสมือนจริงนะพี่นะฮะ นะฮะรายการนี้เปิดมาเป็นเพ้นท์โอ้โหเต็มระบบพี่ นะครับนะถือว่าถ้าใครไวนะฮะไวใครได้เลยนะครับเปิดแบ่งปันราคาเดิมพี่มาองค์เท่าองค์เมื่อวานเลย เลข code number หมายเลข9ตัวเดียวฮะ โอ้โห ขอ300พอพี่เท่าองค์เมื่อวานเลยนะครับใครไวใครได้ครับพี่ นะฮะปิดก่อนได้ก่อนพี่เลข9ตัวเดียวฮะเอาไปฮะ โอ้โหเพ้นเต็มเหรียญนะครับต่อมาพี่ชายฮะรายการถัดไปฮะ
เดี๋ยวมา เล่นด้วยใหม่นะ
ต่อมาฮะ14
เห็นตอนนี้ก็จำได้เลย
14ฮะโอ้โห เลข code number 27ครับเนื้อตะกั่วตอก9รอบเพ้นจวนนะ อุดมวลสารมหาชนวนอย่างโหดนะพี่อุดมวลสารมหานะอุดมวลสารอย่างโหดเป็นแผ่นตะกรุดเงินตะกรุดทองฮะ รายการนี้นะมีจีวรหลวงปู่ด้วยรายการนี้นะฮะ เอาไปเพียงแค่ โหมีองค์เดียวด้วย คลาสสิกคนนี้พี่เรียมกรอบพร้อมใช้เลยโหโคตรเท่นะครับ นะรายการนี้เอาไป250 บาทพอพี่ชายโอ้โหแค่นี้ก็สุดนะแค่นี้ก็สุดนะพี่นะรายการที่14นะครับ ต่อมาฮะ15พี่ โอ้โห15เป็นลายพรางฮะ15เป็นลายพรางครับนี่ฮะ เลข code number พี่ นะฮะ เลข code number ครับ15โอ้โห34ครับรายการนี้เอาไป180 บาทพอเนี่ยรายการนี้เอาไป180 บาทพอพี่นะสายทหารนี่ฮะสายลายพรางนี่ครับรายการที่15นี่ครับนี่ ฮะสวยๆเลย นี่ครับ นะครับมาดูกันต่อพิชารายการที่16ครับนะฮะ รายการที่16ครับ นี่ครับ มาชมความสวยรายการที่16กันหน่อยฮะ นะครับถือว่าเป็นนะ EP เย็นนี้นะครับนะ ดูโอ้โหพี่ เฮ้ย เฮ้ยรายการนี้คลาสสิกมากพี่ นี่ครับใครพอรู้นะว่าเป็นรายการอะไรแจ้งผมได้นะฮะ เฮ้ยผมยังไม่เดี๋ยวผมลองแป๊บนึงพี่นะผมดูรายการแป๊บนะ นะโอ้โหผมหารายการในอัลบั้มผมไม่เจอ นะครับเดี๋ยวการเสียเวลาพี่นะครับพอนี้ผมวัดใจไปเลยแล้วกันพี่นะผมไม่แน่ใจว่า รายการนี้เป็นรายการอะไรพี่ วิเด็ดเลยนะครับถือว่าทีเด็ดเลยครับพี่ ใครพอรู้นะแจ้งได้พี่นะบอกได้นะ โอ้โหมวลสารแต่ที่รู้มวลสารแน่นๆเลยพี่นะครับรายการนี้เอาไปพี่250 บาทพอนะครับรายการที่16นะครับ ต่อมาฮะรายการที่17ครับ รายการที่17ครับมาเปิดกันต่อครับโอ้โหรายการนี้แต่ทิชชู่ นะครับรายการนี้แต่ทิชชู่นะพี่นี่ครับ รายการที่17นะครับ ผมขออนุญาตเปิดนะครับ รายการที่17ครับ เปิดออกมาฮะ โอ้โห ตะกั่วจานมือฮะ รายการนี้ตะกั่วหลังเรียบนะฮะเลขค้นเบอร์58จานมือไหมพี่ นะฮะผมนึกว่าจานนะครับเนี่ยลองดูครับพี่นะ รายการนี้เอาไป200 บาทนะครับพี่ชายนะครับ นี่ฮะรายการที่17นะครับ มาลุยกันต่อฮะ รายการที่18ครับ รายการที่18ครับเปิดมาฮะโอ้โหเนื้อทองแดงครับ รายการนี้ฮะเอาไปพี่ นะฮะ150 บาทนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมหาคู่ให้นะครับหาคู่ให้ นะครับต่อมาฮะรายการที่19ฮะ19ครับเปิดมาพี่โอ้โหเลขค้นเบอร์หมายเลข1พี่ นะครับรายการนี้เอาไปพี่นะฮะ220 บาทครับเลข1นะครับ220 บาทพี่นะครับนะ ต่อมาการ20ครับ โอ้โหการ20นะฮะพอจะช่วยครับพี่นะครับผมตัดแป๊บ นะครับรายการที่20นะครับ รายการที่20โอ้โหชุบทองมาเลยพี่ หุ้มทองมาเลยพี่นะครับนะ โอ้โหชุบทองนะรายการที่2ครับพี่คนเบอร์28ชุบทอง 24K ฮะ นี่ฮะฝังพลอยนพเก้าพี่รายการที่250 บาทพอนะครับ250 บาทพอพี่นะฮะ นะรายการ20นะฮะ ต่อมา21นะฮะ รายการ21เปิดมาฮะโอ้โหลงยาแดงพี่ ลงยาแดงพี่รายการนี้เอาไป200พอพี่ชุบทองนะครับ200บาทนะครับการเลขค้นเบอร์21นะครับ200บาทพอพี่ชายนะครับ ต่อมาฮะพี่ชายรายการถัดไปครับ รายการที่22ครับ รายการ22เปิดออกมาฮะ เฮ้ย เหมือนเนื้อเงินเลยพี่ แป๊บนึงนะพี่นะแป๊บนึงนะ เลขค้นเบอร์หมายเลข3เหมือนเนื้อเงินมาก นะฮะ รายการนี้แบ่งไปฮะเนื้ออะไรเนี่ย ไม่แน่ใจนะผมขอ300แล้วกันพี่ตรงนี้ เหมือน ขอ300แล้วกันพี่นะฮะ รายการนี้พี่ ต่อมารายการ23ฮะ รายการ23เปิดมาครับ รายการนี้โอ้โห มวลสารโคตรแน่น มวลสารโคตรแน่นพี่เลขโค้ดเบอร์พี่44ด้วย เนี่ย นะฮะ โอ้โหเลขโค้ดเบอร์44ไหมพี่ ใช่ไหม44โอ้โหเอาไป200บาทพอพี่ชายรายการ23ไป3ไป200บาทพอพี่นะครับต่อมารายการที่24ครับ รายการ24เปิดมาฮะโอ้โหติดจีวรติดมวลสาร นะฮะมหาชนวนพี่เลขคนเบอร์42เนี่ยเอาไปพี่ นะครับ200บาทนะครับ ต่อมาฮะรายการ25ครับ รายการ25ครับเอาไปพี่องค์นี้150บาท เลขคนเบอร์15เอาไป150บาทนะครับรายการ25นะครับ150บาทนะครับต่อมาฮะรายการ26ครับ รายการ26เลขค้นเบอร์33ฮะ26เลขค้นเบอร์33พี่เนื้อ3กับ2กษัตริย์ นะครับเนื้อ2กษัตริย์พี่โอ้โห นะครับรายการนี้เอาไปพี่จ๋านะครับ250 บาทนะครับโอ้โหถูกๆนะครับ250 บาทพี่หวานเจี๊ยบนะครับ ต่อมารายการ27ครับ รายการ27ครับโอ้โหเนื้ออัลปาก้า เลขค้นเบอร์33หน้ากากชุบทองโอ้โหลงยายังสวย ลายสีรายการนี้เอาไปพี่220นะฮะ ต่อมาฮะรายการ28ครับ รายการ28เลขโค้ดนะฮะไม่ใช่เว้ยหอยชู่พี่รายการ28หอยชู่เนี่ยหอทิชชู่แป๊บนึงนะ รายการที่28หอทิชชู่มาเลยพี่ นะครับ28มาลุ้นกันครับ28เป็นรายการอะไรพี่ตะกั่วเลขโค้ดเบอร์25โอ้โห ตะกั่ว จีวรปิดทองฮะ รายการนี้เอาไปพี่220 บาทนะครับ ต่อมาฮะรายการที่29นะครับไปรายการ29นะครับเป็นยังไงนะ29นะครับ โอ้โห29มาเป็นล็อกเก็ตครับ29มาเป็นล็อกเก็ตด้านหลังนาคปกนะฮะ ด้านหลังนาคปกนะครับ โอ้โห ล็อกเก็ตนะครับด้านหลังนาคปกภาพเก่านะฮะรายการนี้เอาไป350 บาทพอพี่นะเอา350 บาทพอพี่รายการที่29นะครับต่อมาฮะรายการที่30นะฮะ รายการที่30พี่เอาไป180นะฮะเอาไป180 บาทนะครับไป นะครับรายการที่30นะฮะต่อมาฮะรายการที่31นะฮะ31เปิดมาพี่ โอ้โห31ปิดแผ่นทองฮะ ต่อโค้ดรวมพี่นี่โค้ดเบอร์32โอ้โหเนื้อยังโหด รายการนี้เนื้อยังโหด โอ้โห เอาไปพี่220นะรายการนี้โหดโหดสวยเลยโหดสวยเลยครับ ต่อมาการ32เป็นสัมมนาคุณยกลังนะครับสัมมนาคุณยกลังรุ่นชนะจนนะครับ เรามาชมกันพี่นะเป็นรายการอะไร สัมมนาคุณยกลังเปิดออกมา เนื้อชนวนนะฮะ แจกครับนี่เอาไปพี่150นะฮะสัมมนาคุณแจกนะครับต่อมาสัมมนาคุณยกลังฮะ ต่อมาเป็นรายการยกลังครับรายการสุดท้ายนะครับ 33นะองค์ที่33นะสัมมนาคุณยกลังนะองค์นี้โอ้โห สัมมนาคุณยกลังนะองค์ที่33นี่ฮะ นี่ฮะสัมมนาคุณยกลังนะครับเลขโค้ดเบอร์32โอ้โหเลี่ยมกรอบฝังพลอยเต็มระบบ นะเลี่ยมกรอบลินเตอรี่นะฮะ โอ้โห รายการนี้นะครับ600 บาทผมปิดให้เลย โอเคนะวันนี้ก็มีแบ่งปันประมาณนี้พี่ชายนะครับชอบถูกใจกันไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรเลยครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ